ສຸກສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າເບິ່ງເຂົ້າຊົມທາງຊ່ອງป้าเม้า ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศ อยู่หม่องใดก็แล้วแต่เนาะ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ตอนสวย
ไปจูดก็บ่ง่าย
ตอนสวยๆ อะไรกันเนี่ย น้องอาจ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ พามาเบิ่งมาชมทางครอบครัวป้านวลเด้อ สวัสดีค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องชาวลาวเฮาที่ไปอาศัยอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ ทำการทำงานหาเงินหาคำ หรือว่าไปอยู่พุ้นเลยก็ดีเนาะ ขอให้มีความสุขความเจริญ เบิดสุผู้สุคน ไม้ป้านวลงามงามนี่ เป็นไม้ยาง ไม้เส้น หายากคู่มื้อนี้เนาะ ไม้ใหญ่ๆ แบบนี้ เพิ่นสิย้ายออกไปไว้ตารางเฮือนอันพ่อเพิ่นบ่ แล้วกะย้ายออกไปเพราะว่าสิเฮ็ดห้างอะนะ เอาไว้เฮ็ดโอตักน้ำนี่ อาด มันเป็นเลดไว้เฮ็ดโอตักน้ำนี่ ทุบมันก้นมันถิ่มนี่ นี่คักไอหลี นี่นะเนาะ กระติกห้างนี่ เฮาว่าทุบก้นมันถิ่มไว้เฮ็ดโอตักน้ำ คักไอหลีนี่ ไว้เฮ็ดเงี้ยงถมน้ำหมากยายนวลก็ได้
สบายดีพี่น้อง อันนี้บ่
พอสไปป้าปูนมาแล้ว
แม่น ไปเอามาแต่เช้า
เออ
เนาะ
ป้านวลน่ะมีไม้มีเสา อันนี้เสาเพิ่นไว้เฮ็ดทางหน้าบ่นี่
แม่น ต้นหนึ่งก็บ่ทันได้หามมา
เสาไว้เฮ็ดทางหน้า มีเสาแหละ
บ่แม่น บ่แม่น เอาไว้เฮ็ดเฮือนครัว
โอ้
มันบ่สูงที่เนาะต้น
ไม้ก็มีแล้ว หากบ่ได้เก็บไว้ก่อนเนาะ
แม่น
เก็บไว้ก่อน โฮมสะสม
สะสมไว้
สะสม อันนี้โชคดีเด้ น้องเก็บสาบ ซื้อปูนซื้อทรายให้มาสาบเฮือน น้องเก็บทางจังหวัดอุดรธานีนะคะ ช่วยแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้น ถูกลอตเตอรี่นะจ๊ะน้องเก็บ
ต้องเก็บไว้อะ ถูกเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เธอไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
หยุด หยุดเฉยๆ ซะก่อน
หยุดเอง
ยายบอก
ยายบอก
แม่นแม่น
นะ โทษ หยุดเฮียนมา อาจารย์สิถามหาแล้ว
หยุดเฮียนมาเฮ็ดหยังบ่
หยุดเฮียนมาหาไม้ สบายดีจ้าเท่าคิง
สวัสดีป้าลุง
ระวังบานดำ
<laughs> สามคนหามโอ้ยข่อยสิยับออกก่อนค่อยๆข่อยสิไปทางไหนเนาะ
มาที
ไปทางหน้าพุ่นแล้วเนาะ
แต่ก็สิเก็บ
ไม่มีแต่เส้นยาวๆให้เขาเจ้าหามแล้วก็จะเก็บ
เออบัดเขาเจ้าห้ามแล้ว
ป้าเครื่องอุปกรณ์หากินเพิ่นหั่นนะ
สะดุ้ง
<laughs> วิตะแขนสะดุ้งสับลาบอยู่จะแม่นปะนวล
อยู่ในเฮือนก็หลายหลายกว่าเมา
อยู่ในเฮือนก็หลาย
ในเฮือนก็หลาย
เฮ้ยมาแล้วเขาสิมาเหวี่ยงนั่นอีกเด้อเฮ้ย
อุปกรณ์ ยัง
คอยนะแม่เฮา โอ้ย
บ่ทันได้
อาจเอ้ยเคลียร์แน่ ขั้นแขวเด้ น่ะไปคุดปากมันลงอีกนะมันบ่อยากไปมือนะป้าอ่างครับพี่
แม่
ไปเก็บพุ่น
เอาไปอยู่พุ่นกับอยู่ได้เทื่อละน้อย
เอาไม้ออกจังสิเฮ็ดห่างขึ้นสาบทั้งอันนี้ได้ ผัวสาวอาจเฮ็ดบ่ไหวคนเดียวป้านวลสั่งให้ปกเปกผักเฮียนปู้
มันไม่ใหญ่ไม่ยาวเด้
อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่สั่งหยุดอาจารย์อยู่เฮือนสั่งหยุด <laughs> อาจารย์นวล <laughs>
อาจารย์คนอื่นถามนี่ที่
เอาไว้งำดีๆเด้อไม้มันสิโคดได้พอสไป <coughs> แนบดีๆย่านมันโคด
สิเฮ็ดห้างดีได้นะ
แนบไปตามเสาน่ะ ส่วนมันก็เอาไม้อันค้ำเอาเนาะ
ไม่ได้เฮ็ด
ป้าโคตรเปื้อนสุดๆเลยนะ หมองงัวอยู่นะ ตารางเฮือนนั้นพอใหญ่ พอเท่าใหญ่เป็นหม่องคอกงัวปู้ สุดเปื้อนเลย สุดเละเลยค่ะ
มันต้องแอบไว้เด้
ไม่สิโคตร มาแล้วจึงเมียนเอาขี่เสาหาแล้วหัก เห็ดอันไหนให้มันอีกทั้งสน
จังเฮ็ดวางนี่
เออ เพื่อนสุดๆน้องสไปนอนหลับบ่
แม่น นอนละ
มื้อนี้แม่ย่าเพิ่นมาได้
แม่ก็ไปหาที่
แม่ย่าเพิ่นมากล่อมอยู่ กล่อมลูกกล่อมหลานอยู่ ดินมันบ่ทันได้แบบอย่าเอาใส่แม่นางมาแล้วมันสิเสีย
เอ้ย
นี่
แม่เราอันว่าปูนมันเลือนแล้วให้ลวดโลดว่าซะ
บ่แล้วมันได้ถมดินขึ้นได้นี่ มันได้ขุดค้านได้
แม่ แม่
ทั้งขอกมันนี่
สิได้ถูกอีกก็บ่ให้เว้าเลยเนาะ
โอ้ยมันเสีย ตัวต้องเอาไปใส่ตัวมันสี ตัวเฮาจบ ถูทั้งซ่านทั้งหยัง
คักขนาดเนาะเฮือนเนาะ หกไว้ว่า
ไม่แจ็คเส้นอ่ะ
จังว่า ไม่นะ3 เมตรปลายบ่อีแม่ว่า
อือหือ
4 เมตรบ่หรืออีหยังละอีแม่ว่าแมตร
บ้านเจ้าบ่4 เมตร
จักเมตรซะบ่ว่า
อันนี้ ไม่ค้าง9 เมตรพอได้นี่
บ่
9 เมตรกว่าพอได้นี่
ไม่ตัวได้อีแม่ว่า3 เมตร 4 เมตรนะลูก
ไม้มันเป็นไม้ค้างเฮือน9 เมตรพอได้น่ะ
มันเป็นไม้อันนี้นะบ่
เออไม้ค้างน่ะ ไม้บักหนาบักใหญ่นะ
9 เมตร
9 เมตร ไม้9 เมตรแต่ว่ามันมีจักเส้นหั่นนะ คือหลายเติบ
ลายตึกได้ต้นย่างต้นหนึ่งได้ประมาณ
เอาไปผ่าเห็ดข้อซองได้2 เส้น อันเห็ดเฮือนครัวน่ะ ไม้ข้อซองก็ไม้น้อยกว่านี้ เอาไปเก็บ เอาไม้ไปเก็บ ไว้บ้านพ่อใหญ่ ปูนก็สั่งมาแล้วพอสไปได้ไปเอาเองนี่นะปูน
บ่มีสัญญาณเฮ้ยอีอยู่พี่บ่มีสัญญาณอยู่บ้าน
น้องเก็บ บอกมาว่า3 กระสอบเนาะ สาบทางเหนือ
อีกอยู่นะ
ปูนกับพอสไปไปเอามาเหียบหอยแล้ว3 กระสอบ ฝนหักกระยุดพี่น้องเอ้ยตกเบิดคืน
ตกบนคืนบนวันมื้อนี้แบบที่แดดๆเนาะ
3 กระสอบที่ไว้สาบอยู่ทางป่ากล้วย <laughs> ป่ากล้วยผู้พี่น้องป่ากระตะเลอะตะเลินโอ้ย จะเหม็นสาด มื้อนี้ย่าน้องสไปมา
เออสบายดีพี่น้องมาจ้อบหลาน
เฮ ฝน มา
มาเล่นน้ำหลานเฮิงๆมาได้มาแล้วก็มาคือฮอดหลาน
เฮงฉบอก
ห่วยเฮิงได้ช่องจะมือเฮิงข่อยได้
<laughs> อาสองสามมื้อนะเฮงเพิ่น
เออช่องจะมือนะเฮิงนะฮะ
เกินไปอ่ะ
เออเอา
เสียงดังเสียงดัง เอ้า
อยากก็รู้ กิน เอา
เอ้าบาทนี่ เอา
เอาเป็นอย่างนี้เอา
เอาเอาเอา
สบายดีลูกอาจจะไป
เอา
พูนเรียกเบอร์พูน
ตื่นมาแล้ว
เอออ่ะสบายดีก็ลูก
โอ้ยได้ยินเสียงลูกบ่ลูกนอนอิ่มอยู่บ่
อ่ะ สบายดี
น้องไปนอนอิ่มอยู่ลูก
บอกแน่
โอ้ย
โอ้
หนุ่มค่ะ
<laughs> หน้าบ่ทันสวยซ้ำโอ้ยกาบ
ยลูกกะ
กินแล้วว่ะดิ
เออ อันยับออกมาพี่กัน
งามสิกินหยัง
ฟังไหนบอกเลยลูก
กินหยังลูกกินหยัง
กินก่อน
กินก่อน
กินก่อน โอ้ไผชื่อมาให้บักหำ
อันล่างให้มันกินนะกว่าไปอันนั้นเติมปะ
มา มาแม่
ล้างแล้ว
บ่จะว่าจะให้ล่าง
มาแม่ไป
ไปล้างก่อนลูกล้างก่อน
ล่างก่อน
ล้างก่อนเด้อลูกเด้อ ให้แม่อาจล้างก่อนเด้อ
นะ
มาแล้วมาแล้วเอาเอิ้นป้าลุงกินน้ำลูก
เอิ้นเด้อลูก
เอาไปให้กินน้ำ
เออไอ้ป้าให้กินน้ำบ่ลูกบ่ ขอบใจเด้อเอาบังคับไปนั่งกินบ่เนี่ยบังคับไปนั่งกิน
โดยจ้ะลูกโดยจ้ะ โดยเอิ้นปลาลุงกินน้ำหน่อยลูกอันอ้วนหนาไปเอิ้น
กิน
นะ
คันให้เอิ้นเดี๋ยวก็ถือมาอีกอ่ะ
นี่เดี๋ยว ปลาลุงกินบางไม้เด้อว่าสิ
กินงุ่นเด้อสะลูกกินงุ่นเด้อ
ว้าวลูก เดี๋ยวหาคนบ่กินจะคือเอิ้นไอ้ น้ำเลี้ยหาจะมันบ่
อ่ะ โอ้ยกินหนึ่งห้องมันเนี่ย
กินแต่ละหมากจะเฮ็ดคือลิง
มันยังเนี่ย
ไอ้กินเถอะละ
เอ้ยสุก
ปิ่นกล้องมาปิ่นหนา
ปินนามาพี่ลูกปินนามาพี่
ปิ่นหนาไปหากล้องสิมาคำกินอะไรเอา
โอ้ โอ้ยเอาอีกแล้วกาบ
โอ้ยขาด
เอามาคำกินเราเหมือนดู
เจ้า
สมอยู่
เอาหัวอันนี้แล้ว
มาคำสม
กา กา ให้บปกกินน้ำบ่ลูก เน่
เพื่อไปหางคอยเบิร์ดจ้ะ
เน่ เน่
จะไปหางคอยเบิร์ดจ้ะ
เน่
คอยคอแน่บ่สิ ว้าว
แน่ปกเอาไปแล้ว
ไพ่เอาไปนะครับ ไพ่เอาของไอ้ไป
ขอแน่สิลูก
ขอเอาลูก
ขอ
ขอไปไหม
บอกปกลูก งองอ
งอให้
งออะไร ขอซะลูกขอซะ
อันพามไปเป่าคานน้ำพอประคมนะอาหามย่อขันแล้วย่อขันแล้วก็ขาบเขาไหน
เออ
ย่อขันแล้วก็ขาบเขา
โอ้ยขอซะลูกขอซะ
งอกบ่อนี่
ขอ
ขอด้วยหรอ
ขอดูลูก
พอได้แม่อยากได้อุ้ยหวานชุ่มเลย
มันไปขอไว้หรอกความชุ่มเนี่ย
ขอไว้เขาจะกินเบิดปลาน่ะ
ขอ
โอ้ย
ขี้
ขอเอาลูกขอเอา
ขี้เดี๋ยว
ไปเหตุทาง
โอ้ยเถ่าสิเมื่อละได้มันมัวแต่เงาะอยู่
น่ะ
ขอไว้ไว้
พอได้ไหม
ขอลูก
น่ะเห็ดบ่งาม
ของามงามของามงาม
ผมกินน้ำกันอยู่สิวะ มันสมอยู่หรือหวาน
หวานอยู่บ่
หากตื่นนอน
สมดีเพิ่นน่ะเพิ่นคิดดีสมดี
สม
ชมชมหอยกิน
สม
หวานชุ่มบ่
ขี้ ตื่นนอนไม่แต่อย่าขี้
อย่าบ่ทันสวยตื่นมากินแหละ
เห็นไวคือยังไง
คือเห็นไว้เด้อเนาะ
จ้ะ
จังได๋มันตั้งอยู่ในนี่ตื่นมามันก็
เท่าเมื่อก่อนเด้อ เท่าเมื่อก่อนเด้อลูกเด้อ
โดยจ้ะ อ่ะโดยเบิ่งลูกโดยเบิ่ง
น่ะบ๊ายบายไป
บายบาย
เอาบายบายก่อนบายบายก่อน
บาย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 จ้ะลูกบายบาย
เอาบายบายก่อน มันจะมาหยาดความกินเอาวันนี้เอาบายบายลูกบายบายเฮ็ดได้นี่เอ้ยพูบายบายกล้องพู
โอ้โห บายบายก่อน บายบาย หันมาพี่ตีเลยจุ๊บจุ๊บ
เออพูนบายบายพูนบายบายไม่ถามพูเอาบายบาย เออจุ๊บ
<laughs> พอกันคลิปหน้าเด้อ
โดยจ้ะ เออโดย